Morning มอนใจจ่าสาว วันนี้setting เปลี่ยนไปนิดนึง ฉันกลับมาอยู่กทม แต่ก็ยังคงคอนเซปต์แซ่บเหมือนเดิม มาเริ่มกันเลย ใครเคยมีประสบการณ์โดนเพื่อนสนิทมากๆ แย่งแฟนที่คบกันจนเกือบแต่งงานบ้างคะ ไม่มีหรอก สวัสดีค่ะ เราขอเล่าประสบการณ์ของเรา ถือว่าเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ก่อนนี้เราเคยตั้งกระทู้พร่ำเพรื่อเกี่ยวกับแฟนเรา อุ๊ย
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวฉันไปขุดมาดีไหม
เราเคยคิดว่าเขาทิ้งเราไปเพราะครอบครัวเขาไม่ชอบเราหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่เรามีปัญหากัน เขาเป็นคนเจ้าชู้เงียบอ๋อเธอเอาจริง ๆ คนเจ้าชู้เงียบเนี่ยมีเยอะนะ
ฉันก็มีเพื่อนสนิทที่เป็นแบบนั้น อุ๊ยไม่เล่าดีกว่า จุจุ
ถ้าไม่รู้จักเขาแบบสนิทจริง ๆ จะไม่รู้เลยว่าเขาเจ้าชู้มากแค่ไหน ก่อนเลิกกันเราจับได้ว่าเขาแอบคุยกับเพื่อนสนิทเรา ซึ่งเราไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนสนิทคนนี้อยู่แล้ว เอ๊ะ
ถ้าเธอไม่ไว้ใจเขาเธออย่าเรียกเขาว่าเพื่อนสนิทเลยสาว
เรียกว่าเพื่อนกันยังยากเลยถ้าไม่ไว้ใจอะสาเหตุเพราะผู้หญิงคนนี้ทำตัว friendly กับแฟนเราตลอด เขาทั้งคู่เรียนสายคอมมาด้วยกัน นางก็จะทำเป็นคุยกันเรื่องคอมตลอด ซึ่งเราว่าไม่เนียนสัมผัสได้ <laughs> จริงผู้หญิงทุกคนจะมีsixth sense เวลาที่ใครทำตัว fake fake อะนางชอบสร้างภาพว่านางเป็นแมวน้อยน่ารักงุกงิกใส่ใส่แบ๊วแบ๊วเหมือนตัวการ์ตูนอนิเมะใส่ big eye ยีผมฟูๆแต่งหน้าหนาๆใส่กระโปรงปิดจิมิเล็กน้อย <laughs> oh my god เห็นภาพ แล้วจะทำตัวน่ารักงุกงิกตลอดเวลา ผู้หญิงสัมผัสได้ค่ะว่าอันนี้เสแสร้งหรือจุดๆๆจริง <laughs> นางมีแฟนเป็นทอมค่ะ นางชอบบอกว่านางไม่ชอบผู้ชาย นางชอบทอม แต่นางแอบนอกใจแฟนทอมไปคบกับผู้ชายจนเกือบจับได้ แล้วนางก็ยังโกหกแฟนทอมอย่างหน้าด้านๆค่ะ ว่าไม่มีไม่มี แต่นางโดนแฟนผู้ชายซ้อมซะหลายครั้ง ครั้งหลังคือโดนตบจนรีเทนเนอร์เบี้ยวค่ะ ตบกันในที่ทำงานตรงบันไดหนีไฟเลยค่ะ คือตอนนั้นนางคงอายมาก เพราะว่าคนรู้กันหลายคนนางเลยลาออกค่ะ ฉันไม่สนับสนุนความรุนแรงในทุกกรณีนะจ๊ะ แต่ว่า
ถ้ามันไม่ใช่ครั้งแรกอะนางก็ยังจะอยู่กับเขาเหรอ
ไม่โอเคนะสาว ใครที่มี toxic relationship หรือว่าใครที่แฟนทำร้ายร่างกายเนี่ย ขอให้เดินออกมาจาก relationship นั้นนะจ๊ะ มันไม่ worth it จ้ะ มันไม่คุ้ม นางได้ย้ายงานไปทำงานที่เดียวกันกับแฟนเราค่ะ แต่เราก็ไม่คิดอะไรคือเพื่อนกัน แต่นางไม่คุยกับเราเหมือนก่อนค่ะ แต่นางไปคุยกับแฟนเราแทน เออ เอาสิ เรากลัวค่ะ เรากลัวนางมาก ซึ่งเรารู้สันดานและกำพืชของนางมาก่อนเยอะมาก เพราะแฟนเก่าของนางมาจีบเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับเรา และเล่าให้ฟังว่าตอน <coughs> เสียงแหบ เพราะแฟนเก่านางมาจีบเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับเรา และเล่าให้เราฟังเรื่องของนาง แต่ตอนนั้นเราไม่รู้จักนาง คือนางโชกโชนเรื่องข่าวมากค่ะ แต่พอเรารู้จักก็เป็นเพื่อนกัน เราก็เลือกที่จะไม่พูดถึงอ่าอย่างที่เราบอกเราแอบจับได้ว่านางคุยกับแฟนเราที่รักบ้าง น้องเหมียวบ้าง เขาบ้าง ตัวเองบ้าง อุ้ยเธอ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่โอเค นี่ไม่โอเคมากๆ เราเลยโทรไปเคลียร์ แต่มันไม่ยอมรับค่ะ ทั้งคู่ แถมบอกว่าคุยเรื่องงาน แฟนเธอเราไม่เอาหรอก เราหาได้ดีกว่านี้ ร้อยทั้งร้อยที่พูดแบบนี้ก็คืออยากแซบกับแฟนฉัน ฉันบอกได้เลยเธอ เราก็นิ่ง อ่ะไม่เป็นไรไม่ยอมรับช่วยเลิกยุ่งกับแฟนฉันด้วยนะที่พูดนะอ้ายเพื่อนเธอ อดีตเพื่อนแล้วกันเนาะ อดีตเพื่อนเธอคนนี้ไม่เบา
ไม่เบาเลยจริงๆสาว
ผ่านไปไม่นานเราก็จับได้อีกว่าแฟนเราแอบไปมีอะไรกับคนอื่นจนเขาท้องเธอเธอไม่ต้องไปสนใจเพื่อนสนิทเธอละเธอมาเคลียร์กับแฟนเธอดีกว่าไหมเอาจริง
นี่เรื่องนี้มีตัวละครลับกี่ตัวเนี่ย
ตอนแรกแฟนเราก็ไม่รู้ว่านางชะนีคนที่สองเนี่ยท้อง <laughs> จนเราจับได้ก็นางมาเล่าให้ฟังว่านางท้องกับแฟนเราส่งหลักฐานให้เราดูเรานี่แทบล้มทั้งยืนวันนั้นเราทะเลาะกันแรงมากขอเลิกแต่เขาไม่ยอมเลิกกราบเท้าเราขอโทษเราฮะเราถามเรื่องเด็กสิ่งที่เขาตอบมาคือไม่ใช่ลูกเขาลูกใครก็ไม่รู้ผู้หญิงคนนั้นคบตั้งหลายคนสาวเลิกค่ะเลิกกับผู้ชายคนนี้เท่านั้นโอ้ my god คือเรานี่ทั้งตบทั้งกระทืบมันเลยค่ะเลวได้อีกทำเขาท้องโยแล้วยังยกความเลวให้ผู้หญิงอีกคือถ้าสมมติผู้หญิงเขามีหลักฐานชัดเจนว่านี่เป็นลูกของแฟนเธอเด็กมันไม่เกิดขึ้นมาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วนะ
จ้ะมันต้องใช้คนสองคน
Biology หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนนั้นเราทั้งเหนื่อยกับปัญหาเราอยากเลิกกับแฟนแต่แฟนไม่ยอมเลิกอาจจะด้วยเงินที่เราเลี้ยงเขาอยู่ <laughs> No สาวเออเราเลยเคลียร์กับนางชนีคนนั้นด้วยการจ่ายเงินให้แทนซึ่งก็มากอยู่เพื่อให้จบๆกันไปแฟนเราไม่ยอมขอโทษเราก็เลยไปขอโทษเขาเอง
นี่ยังผัวตูตูยังต้องขอโทษอีก
นางก็ไม่กล้ากับเราเพราะนางรู้ว่าถ้าไม่หยุดเราจะเอาเรื่องนางออกจากที่ทำงานอ๋อเธอใหญ่ใช่ไหมเธอมีคนรู้จักเยอะใช่ไหมนางกลัวเพราะนางมีลูกติดและยอมทิ้งสามีตัวเองเพื่อมาคบกับแฟนเรา ฉันหมดคำพูดแต่ก่อนทุกอย่างจะจบนางเล่าให้ฟังว่านางเองจับได้เหมือนกันว่าแฟนเราแอบกิ๊กกับเพื่อนเราซึ่งนางส่งทุกอย่างมาให้เราดูตอนนั้นเราปี๊ดเลยค่ะแต่ก็ยังอดทนอยู่รอระเบิดและจับให้ได้แบบดิ้นไม่หลุดโอเคจัดไปสาว
จัดไป
จนมาถึงวันหนึ่งเรากับแฟนทะเลาะกันค่ะแล้วเขามาขอเลิกกับเราเรานี่ไปไม่ถูกเลยยินดีด้วยสาวยินดีด้วยจ้ะ โอเคต่อต่อคือมันจะตายคืองงอ่ะเฮ้ยตูผิดอะไรเกือบสิบปีที่คบกันมาตูเก็บเงินจะแต่งงานกันอยู่แล้วแต่ไรวะทิ้งตูไปแถมให้พี่น้องพ่อแม่มาด่าตูอีก
ตูผิดอะไรเนี่ย
แฟนเธอนี่มันแบบฉันยินดีด้วยนะที่สลัดเขาทิ้งอ่ะคือตอนนั้นอ่ะสับสนมึนงงจะฆ่าตัวตายเลยอย่าฆ่าตัวตายเพื่อผู้ชายแบบนี้จ้ะสาว จนแบบทุกคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานทุกคนแบบช่วยเราจนเราดีขึ้นคือเพื่อนเรามาบอกว่าแฟนเราบอกกับคนอื่นว่าเราไม่ดีเกือบสิบปียังเข้ากับที่บ้านเขาไม่ได้เลย
ก็ถ้าบ้านเธอนิสัยไม่ดีจะเข้าด้วยทำไมอะใช่ไหม
คือเราไม่ดีเองโอ้โหแล้วที่อย่างเงี้ยตัวเองดีนักแหละหลังจากที่เขาทิ้งเราไปไม่กี่เดือนเราแอบเข้าเมลเขาได้สาว
ก็ยังจะนะ
เราไปเจอข้อความที่เขาแอบคุยกับเพื่อนสนิทเราโอ้ซึ่งนางคงดิ้นไม่ได้แล้วล่ะเราก็เคลียร์กันวันนั้นเลยนางรีบไปฟ้องแฟนว่าเราแฮ็กเมลหลังจากนั้นแฟนเราก็โทรมาด่าเราอดีตแฟนอดีตแฟนเธอต้องพูดว่าอดีตแฟนสาวโทรมาด่าเราคือฟ้องหมดอะใส่ร้ายอีกเราโมโหมากเราเลยกลับไปที่คอนโดที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราแอบเข้าไปเพราะคนที่คอนโดรู้จักเราดีเราชอบซื้อของไปฝากและไม่มีใครสงสัยพอเราเข้าไปได้น้ำตาเราก็ไหลจุกมันเจ็บเราเหมือนจะตายยังไงก็ไม่รู้เราเห็นเสื้อผ้าข้าวของรองเท้าซึ่งมันเป็นของเพื่อนเราทั้งหมดเราเดินถ่ายรูปทุกอย่างไว้หมดเก็บทุกรายละเอียดและเปิดเฟซนางเพื่อเข้าไปเทียบชุดที่นางใส่มันคือชุดเดียวกันหรือเปล่าตั้งแต่หัวจรดเท้าโอ้ ฉันคิดไม่ออกเลยอะว่าตอนนั้นเธอจะรู้สึกยังไง คือแบบแฟนนอกใจก็เรื่องนึงเนาะ แต่นอกใจกับเพื่อนสนิทอะมันสุดอะมันสุดมากๆอะ ตอนนั้นเราโทรหาพี่เราแล้วค่ะ เราแทบอยากจุดจุดจุดมันมาก แค้นจนพูดไม่ออก เราแอบรอแฟนเราอยู่ในห้องน้ำจนแฟนเรามา แฟนเราไม่เอะใจอะไรทั้งนั้น เพราะพูดคุยกับนางอยู่ พอเราเดินโผล่หน้าออกไป แฟนเราตกใจสุดขีดวิ่งหนีเลยค่ะ เธอแฟนเธอเป็นอะไรอะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
เราก็งงว่าเราน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวิ่งให้คนนั้นคนนี้มาช่วย โอ๊ย อีผู้ชายนี่ เราก็ปล่อย เราได้หลักฐานแล้ว แถมตอนที่ขึ้นมายามยังแอบเอากางเกงของเพื่อนเราใส่กระเป๋าเรามาให้
ยามได้ เอ็ม วี พี
คืนนั้นเราเลยโทรไปเคลียร์กันค่ะ แต่เหมือนเดิมนางไม่ยอมรับนางบอกไม่ใช่ชุดนาง โอ๊ยโอ๊ยของนางส่งซักเดี๋ยวนางจะเอารูปให้ดู แต่ผ่านไปเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่ได้เห็นค่ะ แล้วเราก็เริ่มรู้มากขึ้นเรื่อยๆ นางแอบคบกับแฟนเราก่อนที่เราจะเลิกกัน ตอนนั้นไม่กล้าเปิดมากเพราะคนรู้จักเยอะ แต่พอเลิกกับเราก็ไป สมกันขนาดนั้น งานปีใหม่ นางกับแฟนเราไม่ห่างกันเลย งานกีฬาสีของสำนักงาน นางกับแฟนเราก็ตัวติดกันตลอด มาถึงอาทิตย์ที่แล้วนางก็ไปเที่ยวด้วยกัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา นางกับแฟนเราลางานไปอยู่ด้วยกัน และแทบทุกกลางวันนางจะต้องไปกินข้าวกับแฟนเราทั้งก่อนที่จะเลิกกับเราแล้ว นางส่งข้อความมาเยาะเย้ยเราในวันเกิดแต่แฟนเรามาด่าเรา Sis she is a B word วันนี้เราโทรหาไอ้แฟนชั่ว <laughs> วันนี้เราโทรหาไอ้แฟนชั่ว มันไม่รับค่ะ โทรเป็นร้อยๆสาย เธอยังจะใส่ใจเขาอีกทำไม ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจอะฉันไม่ ฉันไม่โทษเธอ มัน hurt แน่นอน มันจะ hurt แบบสุดๆ แต่ว่า ฉันไม่อยากให้เธอเอาตัวลงไปเกลือกกลั้วกับเขาอะ วันนี้เราโทรหาไอ้แฟนชั่วแต่มันไม่รับ โทรเป็นร้อยๆสาย แต่พอโทรเข้าหานางคนนั้น มันก็ไม่พูดกับเราและวางสาย เราเลยโทรกลับไปเบอร์แฟนเรา มันก็รับโทรศัพท์ปุ๊บทันที เรารู้ทุกเรื่องของพวกมัน คือฉันไม่ถนัดเรียกใครว่ามันอะนะ แต่ครั้งนี้ฉันจะเรียก แต่เราก็คิดว่าเรามีค่ามากกว่าผู้หญิงคนนั้น ถูก พ่อแม่เราสอนเสมอว่าต่อให้เราไม่สวย <laughs> หรือดูต่ำต้อยในสายตาคนอื่นมาก ถ้าเราไม่เคยทำร้ายใครและให้คนอื่นอยู่เสมอ จิตใจเราจะสูงส่งมากกว่าคนพวกนั้นที่ดูถูกเรา ถูกค่ะสาวเธอพูดถูกต้องแล้ว พ่อแม่เธอก็พูดถูกต้องจ้ะ ผู้ชายคนนั้นเราไม่เสียดาย สวยๆสวยๆแต่มันหยามศักดิ์ศรีเราเกินไป <laughs> ผู้หญิงคนนั้นอยู่ในครอบครัวและสังคมที่ดี แต่จิตใจเขากลับสวนทาง เพราะจิตใจเขาต่ำตมมากกว่ามนุษย์หลายๆคนจะเข้าใจ ครอบครัวของผู้หญิงคนนั้นก็สนับสนุนให้ลูกสาวทำตัวแบบนี้ คุณทำร้ายชีวิตลูกคุณให้ตกต่ำอย่างมาก ยิ่งกว่าให้เอาฟรีซีโอ้ย ครอบครัวของผู้ชายคนนั้น พวกคุณรู้ว่าลูกชายน้องชายของคุณทำผิด แต่คุณก็เลือกที่จะเข้าข้างเขาสนับสนุนเขาให้เขาทำในเรื่องเลว เนี่ยนะ คือแบบว่าพวกคุณก็เลวเหมือนกันโดยสายเลือด อืม เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณไม่มีเพื่อนบ้าน ทำไมคุณไม่คิดจะพบปะผู้คนหรือช่วยเหลือคนอื่น เพียงเพราะคุณนิยามให้ตัวพวกคุณเองว่าไม่ได้ขอใครกิน แต่ตอนพ่อแม่พวกคุณเข้าโรงพยาบาล ถ้าไม่ขอความช่วยเหลือจากเรา พ่อแม่คุณก็คงไม่มีวันมายืนด่าเราแบบนี้หรอก เธอฉันว่าเธอหยุดยุ่งกับฝ่ายผู้ชายไปเลย คือแบบเขาไม่ deserve เธอ เธอดีกว่านั้นจะสาว เธอ deserve better ผู้ชายที่เคยรักมากเกือบสิบปี เราคบกันยืนอยู่ข้างๆกันผ่านทุกข์ผ่านร้อนมาด้วยกัน เราสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน และก็จะไม่ปล่อยมือจนกว่าเราจะถึงฝั่ง แต่คุณทำลายทุกอย่างให้พังเพราะความมักมากไม่รู้จักพอของคุณ สาว ฉันเสียใจจริงๆ วันนี้เราผ่านมันมาได้ เราดีขึ้น ถึงไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างกัน สักวันเราจะเข้มแข็งให้มากกว่านี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาอ่านกระทู้นี้ ขอให้มันเป็นอุทาหรณ์ประสบการณ์และบทเรียนของคู่ชีวิต เธอฉันขอบคุณมากที่เธอเอาเรื่องนี้มาแชร์ แล้วฉันก็ขอให้เธอมีความสุข แล้วก็ไปเจอคนที่ดีกว่า ผู้ชายเร็วๆคนนี้นะจ๊ะ เรามาอ่านความคิดเห็นกันดีกว่า ความคิดเห็นที่หนึ่งเข้ามาให้กำลังใจค่ะ เลิกไปก็ดีแล้วค่ะ ทำผิดหลายครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้จุดๆๆแล้วค่ะ ยินดีกับคุณเจ้าของกระทู้ด้วยที่หลุดพ้นจากคนนิสัยแย่ๆแบบนี้ ฉันก็ร่วมยินดีกับเธอด้วย ฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้ แล้วก็จำไว้นะสาว The best revenge is a life well lived การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือเธอต้องมีความสุขให้ได้มากกว่าเขาจะสาว หันมาดูแลตัวเอง หันมารักตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเองเยอะๆ
และอย่าลืมอัพเฟซให้พวกนั้นอกแตกตายไปเลย
ฉันขอให้เธอเจอคนที่ดีกว่านี้นะจ๊ะสาว โอ้ วันนี้เป็นเรื่องที่แบบ เออเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ